เดี๋ยววันนี้พวกเราจะพาทุกคนมาเล่นด่านกระโดด Angel แล้วก็ Devil กันดีกว่านะ
Angel เนี่ยคุ้นๆนะแต่ Devil เนี่ยคุ้นกว่า
<laughs> งั้นเอาอย่างนี้เราไปเล่นกระโดดกันเลยดีไหมนะ
มาเลยที่นี่พื้นที่ของพี่เอกเอง
ฮะพื้นที่ของพี่เอกงั้นเหรอ
ใช่แล้วก็พี่เอกเป็นเผ่า Angel นะ
อ๋อถ้าอย่างนั้นแล้วก็ Angel นำไปเลยก็แล้วกัน
ตามมาตามมาทางนี้เรียกว่าสวรรค์
สวรรค์งั้นเหรอ
ถูกต้องนะสวยงามไหม
อ๋อสวยงามมากเลยแล้วพี่ฝนนี่เป็นอะไรอ่ะเป็น Devil เหรอ
กระโดดได้หมดแหละ
แล้ว Devil จะผ่านดินแดนของนางฟ้าได้เหรอ
ผ่านได้ถ้าไม่กระโดดตกลงไปซะก่อนนะ
แน่ใจนะ
แน่ใจ
และทำไมตอนเลือกมาพี่ฝนถึงได้เป็น Devil แบบนี้น่ะ
ก็สีของพี่ฝนเป็นสีแดงอ่ะ
<laughs> เออใช่จริงด้วยเอาละเธอคุณนางฟ้ากระโดดไปก่อนก็แล้วกันนะเดี๋ยวฉันจะตามไป
ต้องทำเสียงนางฟ้าด้วยเปล่า
ใช่แล้วต้องทำเสียงเป็นนางฟ้าน่ารักสดใส
ปุ๊กปิ๊กฉันขอยืมเสียงนายมาใช้หน่อยได้ไหม
<laughs> ปุ๊กปิ๊กนั่นนายเป็นแมวที่อยู่บนสวรรค์เหมือนกันใช่หรือเปล่า
ฉันน่ะเป็นแมวที่อยู่บนสวรรค์แต่เสียงนางฟ้าของพี่เอกจะเป็นเสียงแบบไหนกันนะ
ไม่เป็นไรนางฟ้าของเราเป็นพี่เอกวันนี้พี่เอกจะพาไปเที่ยวบ้าน
ตามมาเลยนะทุกคน
เดี๋ยวพี่ฝนจะตามไป
มาทางนี้มาทางนี้สำหรับก้อนนี้ต้องกระโดดสลับแบบนี้
ฮะ <laughs> เดี๋ยวก่อนเอาไม่เป็นไรทุกคนพี่ฝนจะตามนางฟ้าไปแต่ว่าถ้าเรากระโดดผิดก้อนจะเป็นยังไงมั่งนะ
ไม่ยากลองกระโดดดูเลยพี่ฝน
ฮะจริงเหรอ ฮึบชึบอ้าวหายไปเฉยเลยหัวใจสองสีตรงนี้สวยชะมัดเลยนะเนี่ย
มาได้แล้วยังพี่ฝน
มาแล้ว
ต่อไปนี่จะมีเลเซอร์ขั้นเป็นตาหมากรุกกระโดดแบบนี้ได้เลยนะ
ฮะกระโดดแบบไหนน่ะ
กระโดดสับไปสับมาไง
<laughs> แล้วไงกลายเป็นแบบนี้น่ะ
กระโดดข้ามผิดไปหน่อยก็เลยมาโผล่นี่แทน
อ๋องั้นเอาอย่างนี้ตรงนี้คืออะไรเนี่ย
ตรงนี้เป็นทางลาดขึ้นด้านบนเป็นแสงสว่างระวังแสบตา
เป็นแสงสว่างโอ้โหเป็นเส้นทางที่สวยมากๆเลยมีน้ำตกขั้นระหว่างทางด้วยละขอบอก
กระโดดดีๆระวังสะดุด
ระวังสะดุด มีปีกมาคอยรับเรา
อันนี้คือเมฆปุยนุ่นระวังหล่นด้วยนะโอ้
เมฆปุยนุ่นงั้นเหรอ
ใช่แล้วกระโดดดีๆ
เดี๋ยวก่อนนะโอ้โหทำไมคุณนางฟ้าตกลงไปซะแล้ว
คือลืมบอกไปว่าก้อนเมฆมันนุ่มมากจนลื่น
อ๋อก้อนเมฆมันลื่นงั้นเหรอ
ต่อไปก็จะเป็นบันไดพิพากษามาทางนี้
มาทางไหนนะพี่ฝนไปทางนี้ดีกว่า
บอกว่ามาทางนี้ฉันขึ้นอยู่ทุกวัน
เดี๋ยวก่อนแย่แล้วมีบางสิ่งบางอย่างเป็นเลเซอร์กั้นเอาไว้เพราะฉะนั้นเราจะต้องนี่เลยตามคุณนางฟ้าไป
เห็นเปล่าบอกแล้วตามฉันมาจะไม่เป็นอะไร
งั้นพวกเราก็ตามพี่เอกนางฟ้าไปก่อนก็แล้วกันนะ
นี่ทางนี้กระโดดข้ามมานี่เลย
กระโดดข้ามไปไหนน่ะ
นี่เลยนี่
ฮึบชึบผ่านแล้ว
ตามมาทางนี้นะ
ตามมาแล้ว
ถ้ามาทางนี้จะง่ายกว่านะทุกคนนะ
มาทางนี้ง่ายกว่าเพราะว่าไม่ต้องงงกับกำแพงที่หมุนหมุนใช่หรือเปล่า
ใช่กำแพงฝั่งนู้นจะมีเลเซอร์เยอะกว่าด้วย
โอ้โหตรงนี้เลเซอร์แห่งความดี
กระโดดหลบซ้ายหลบขวาแบบเนี้ย
<laughs> จะว่าไปมีปีกแบบนี้ก็กระโดดยากเหมือนกันแฮะ
ทำไมเราไม่บินไปเลยนะ
ฮะ เอาก็นี่มันบ้านเธอไม่ใช่เหรอแล้วทำไมเธอถึงไม่บินไป
ฉันก็สงสัยเหมือนกันถ้าฉันบินได้ฉันบินไปนานแล้ว
<laughs> งั้นเอาอย่างนี้เราคงจะต้องบินไปต่อเดี๋ยวก่อนฉันมองเห็นบ้านของฉันแล้ว
นี่ไงฉันจะพาเธอไปส่งบ้านนะ
<laughs> มาเร็วเข้าโอ้เมื่อกี้โดนอะไรไปน่ะ
โดนขอบเลเซอร์แห่งความยุติธรรม
โดนขอบเลเซอร์แห่งความดีงั้นเหรอ
ใช่แล้วเมื่อกี้คือเลเซอร์แห่งความดี
แล้วตรงนี้คืออะไรเนี่ย
ที่นี่เขาเรียกว่า frozen เขาบอกให้เรียก frozen น่ะ
Frozen เหรอ
ใช่แล้วจริงๆคือเกล็ดหิมะนะ
ฮะเกรดหิมะหน้าตาน่ารักจังแล้วตรงนี้เราจะต้องกระโดดข้ามไปเหรอเนี่ย
กระโดดลอดลงมามันคือเลเซอร์สปริงแห่งความดี
<laughs> เลเซอร์สปริงแห่งความดีเอาละต่อไปอันนี้คืออะไรเหรอ
อันนี้คือแท่งเลเซอร์แห่งความดีกระโดดระวังสีน้ำเงินด้วย
ถ้าเราโดนเข้าไปมีหวังเราไม่รอดแน่นอนฮึบฉึบมาแล้ว
เอาละต่อไปคือก้อนน้ำแข็งแห่งความดี
ก้อนน้ำแข็งแห่งความดีมาทุกคนหวังว่าก้อนน้ำแข็งอันนี้จะไม่ละลาย
ใช่แล้วคนดีเท่านั้นที่กระโดดแล้วจะไม่ละลาย
<laughs> งั้นเราก็เป็นความดีกันทุกคนแหละ
มาทางนี้ต่อเลย
อันนี้คืออะไรอ่ะ
กรงเลเซอร์แห่งความดี
โอ้โหฉันผ่านมาได้แสดงว่าฉันก็มีความดีเหลืออยู่บ้าง
ฉันมีความรู้สึกว่าในนี้อะไรก็มีแต่ความดีไปหมดเลยนะ
<laughs> แล้วนี่คือก้อนเมฆแห่งความดี
อ๋อฉันลืมบอกไปนี่ก้อนเมฆธรรมดาระวังตกด้วย
<laughs> ก้อนเมฆอันนี้พี่ฝนตกหลายรอบแล้วนะเนี่ย
ฉันจะบอกว่าตรงขอบนะมันลื่นเดินก็เหยียบก็ระวังดีๆล่ะ
เดินเหยียบระวังดีๆงั้นเหรอ
พี่ฝนต่อไปนี้จะเป็นบันไดแห่งความดี
บันไดแห่งความดีอ่ะเดี๋ยวก่อน บันไดหาย
ไม่ได้หายหรอกเป็นบันไดสลับขั้นอะโปร่งแสงกับไม่โปร่งแสง
งง <laughs> บันไดโปร่งแสงกับไม่โปร่งแสงเอาละตอนนี้บ้านเธอหมดแล้วต่อไปเป็นประตูบ้านฉันบ้างแล้วล่ะนะ
แหมซุ้มประตูคุ้นๆอยู่นะ
ทำไมงั้นเหรอ
มันแดงๆแล้วก็มีปีกแบบเนี้ย
นี่ไงประตูบ้านฉันเอง
บ้านเธอร้อนร้อน
แน่นอนอยู่แล้วเพราะว่าบ้านฉันนะมีลาวาด้วย
เขาเขียนว่าอะไรเดวิลแล
ถูกต้องเลยบ้านฉันเอง
เฮ้ยไป
<laughs> โอ้โห จะว่าไปฉันก็ไม่ได้กลับบ้านหลังนี้มานานมากแล้วทำไมเปลี่ยนไปเยอะจัง
นี่บ้านเธอนี่ลาวาท่วมด้วยเหรอเนี่ย
แย่แล้วทำไงดีไฟดับ
ไฟดับได้จ่ายค่าไฟมั่งเปล่าเนี่ย
ฉันไม่ได้กลับบ้านมานานงั้นเอาอย่างนี้ตามฉันมาก็แล้วกันไปหาทางออกก่อน
ฉันว่าแล้วเชียวช่วงนี้ค่าไฟก็แพงแพงเธอไม่จ่ายค่าไฟนี่เอง
ฉันจ่ายแต่ว่าบางทีฉันก็ลืม
ลืมได้ยังไงอ่ะ
มาเร็วเข้าเธอต้องกระโดดข้ามมานี้ไป ฮึบฉึบนี่ระวังให้ดีนะตรงนี้จะมีแท่งคริสตัลแห่งความไม่ดีอยู่ด้วย
แล้วทำไมเศษแก้วหล่นแตกแล้วไม่เก็บกันเนี่ยฮะ
มาเร็วทางนี้เร็วเข้า นี่ข้างล่างมีลาวาไหลผ่านถ้าเรากระโดดพลาดเนี่ยเธอมีหวังลอยไปตามลาวาแน่นอน
เขาว่าลาวานี่อุ่นจริงไหม
มันร้อนมากเลยล่ะเธอ
หรอมานี่มาเดี๋ยวฉันจะใช้ดวงที่มีของฉันทั้งหมดช่วยเธอเอง
<laughs> เราจะเลือกอันไหนดีแองเจิล
ฉันว่าตามดวงของฉันต้องเป็นสีเหลืองเนี่ย
สีเหลืองอันนี้งั้นเหรอ
แล้วก็สีเหลืองอันนี้น่าจะไม่ไปดีกว่ามั้ง
<laughs> ฉันว่าฉันเลือกสีแดงของฉันดีกว่า
อ๋อสีแดงแล้วอันสุดท้ายต้องเป็นสีน้ำตาล
ไปไหนแล้วแองเจิล
เออข้างล่างนี่ร้อนชะมัดเลย
<laughs> มาทางนี้ตามฉันมาเดี๋ยวฉันจะพากลับบ้านเองก็แล้วกัน
นี่บ้านเธอไม่ใช่เหรอ
ถูกต้องเลยเอามากระโดดขึ้นบันไดอันนี้ไปแต่แบบว่าระวังให้ดีนะข้างบนมีอะไรบางอย่างด้วยละขอบอก
มีอะไรอ่ะ
นั่นไงค้างคาวสีแดง
ก็เธอก็เป็นค้างคาวอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ
ฮะเออใช่จริงด้วยปีกของฉันเป็นสีแดงเอาละแองเจิลกระโดดขึ้นไปก่อนก็แล้วกัน
ช้าชะมัดเลยที่บ้านใครกันแน่เนี่ย
<laughs> ฉันให้เธอนำทางก่อนไง
โอ้ย
เธอสะดุดอะไรนะแองเจิล
ตกหลุมอากาศ
ไปไหนแล้วนะ
กำลังวิ่งขึ้นไปใหม่
มาทางนี้เร็วเข้าตรงนี้คืออะไร
อันนี้บ่อน้ำร้อนหรือไงเนี่ย
อันนี้น่าจะเป็นบ่อน้ำลาวามากกว่านะ
เอาเลยฉันนึกว่าออนเซ็นลงมาแช่แล้วเนี่ย
<laughs> มาเร็วเข้าตามมานะตามมาพี่เอกหายไปไหนเนี่ยให้ปุ๊กปิ๊กมาเล่นแทนเหรอ
พี่เอกรู้สึกเหนื่อยมาก
เหนื่อยมากมาเร็วทางนี้อีกนิดเดียวจะถึงเส้นทางกลับบ้านของพวกเราแล้ว
นี่รีบๆกระโดดมาเร็วๆเข้าฉันเหนื่อยแล้ว
ปุ๊กปิ๊กนายเป็นอะไรของนาย
ฉันเริ่มเสียงไม่มีแล้ว
<laughs> มาเร็วเดี๋ยวกระโดดข้ามตรงนี้ไปเราก็จะถึงบ้านแล้วล่ะนะ
ทางนี้พี่ฝน
ฮึบฉึบกระโดดยากเหมือนกันอยากจะบอกว่าด่านแองเจิลเมื่อกี้ง่ายกว่า Devil อีกนะ
ง่ายกว่าตรงไหนล่ะ
ง่ายกว่าเยอะเลยด่าน Devil เขาแบบว่ามีเขาเรียกว่าอะไรนะกับดักเยอะชะมัดเลยนะ
พี่เอกรู้สึกว่าด่านเนี้ยมันแสบตาเพราะว่าแสงนีออนเยอะมาก
นี่ตรงนี้สีเขียวหมายความว่าเรากระโดดได้
ตกลงเขียวหรือแดงที่กระโดดได้กันแน่เนี่ย
นี่ไงสีเขียวกระโดดได้เพราะว่าเป็นแท่นกระโดดให้เราข้ามไป
กระโดดได้หมดเลยพี่ฝน
นี่ไงโอ้โห ดูสิเราผ่านได้แบบสบายสบาย
บันไดหาย
บันไดเรืองแสง
เหมือนบันไดหายไปเลยพี่ฝน
บันไดไม่ได้หายไปแต่แบบว่าเขาเรืองแสงหายไปเฉย
นี่ถึงยังอ่ะ
ๆยัง
ยังไม่ถึงอีกเหรอ
<laughs> ต้องปีนอันนี้ไปต่อเขาเรียกว่าอะไรนะบันไดแห่งความยุติธรรม
มันเดี๋ยวนั่นของพี่เอก
เอาเหรอ <laughs> มาฮึบชึบ ตรงนี้คืออะไรเนี่ย
ฉันมองว่าเป็นสุสานนะ
สุสานงั้นเหรอพวกปีก
ใช่ใช่ดูจากเครื่องหมายแล้วอ่ะ
มาเร็วเข้าถ้าผ่านสุสานตรงนี้ไปได้พี่ฝนคิดว่าเราน่าจะกลับบ้านของเราได้แล้วล่ะนะ
ฉันว่าฉันน่าจะพาพี่เอกไปถึงก่อนนะ
เดี๋ยวก่อนตกลงว่านี่คือบ้านของเราหรือเรามาเล่นด่านกระโดดกันแน่
เรามาเล่นด่านกระโดดไงพี่ฝน
ด่านกระโดดก็ด่านกระโดดแต่เดี๋ยวก่อนฝั่งนี้ดูท่าทางอันตรายนะแองเจิลเดี๋ยว Devil จะนำไปก่อน
นะ นำไปเลยนำไปเลย
เนี่ย Devil นำมาก่อนแล้ว
มืดมากอะไรเนี่ย
เดี๋ยวก่อน <laughs> ทางออกอยู่ไหน แย่แล้ว
หา
ทางตัน
นี่ตกลงบ้านใครเนี่ยมานี่
<laughs> ทางไหนอ่ะ
พี่เอกได้กลิ่นมาทางนี้แล้ว
ได้กินทางออกงั้นเหรอ
ใช่แล้วยืมจมูกโบ้มา
มาแล้วโอ้โหนั่นไงพี่ฝนเห็นประตูทางออกแล้ว
มีพีระมิดด้วยกระโดดดีๆนะ
ฮึบชึบคราวนี้เราจะต้องผ่านเส้นทางตรงนี้ไปได้แบบสบายๆแน่นอนเลยนะเนี่ย
นี่อะไรกันนะ
อันนี้คือเขาของเดวิลนั่นเอง
เอาแล้วเขาพี่ฝนไปอยู่อะไรบนพื้นน่ะ
อันนี้ไงเป็นสัญลักษณ์
สัญลักษณ์ประจำตระกูล
ถูกต้องเลยมาเร็วเข้าพวกเราฮึบชึบนี่เราจะต้องกระโดดข้ามสัญลักษณ์อันนี้ไปแล้วก็ผ่านด่านโอ้โห ข้างหน้ามีลาวา
ใครมาทำแท่งแก้วลอยอยู่เนี่ย
ระวังนะถ้าเราโดนไปแล้วก็มีหวังไม่รอดแน่นอน
แท่งแก้วลาวาเนี่ยนะ
ถูกต้องเลยแถมสไลด์ได้ด้วยอีกต่างหาก ถ้าเราสไลด์ถอยหลังไปจะโดนแท่งแก้วลาวาแล้วก็ไม่รอด <laughs> นี่ไงเส้นทางข้างหน้าอีกนิดเดียว
นี่ใกล้ถึงยังเนี่ย
ฮึบฉึบนี่เราโดดสบายมาก
ฉันว่าด่านพี่ฝนเนี่ยไกลกว่าของพี่เอก
ไกลมากเลยนะขอบอกนี่ฮึบฉึบ ฮึบลอยมาแล้ว
แล้วนี่อะไรบันไดบ้านพี่ฝนเนาะ
บันไดขึ้นบ้าน
ขึ้นยังไงเนี่ย
นี่ไงกระโดดข้ามมาแบบนี้แล้วเดี๋ยวก่อนแองเจิลเธอมาตอนไหน
ช้าเลยกระโดดขึ้นมาก่อน
<laughs> อ๋อนั่นไงเห็นแล้วประตูสู่ทางออก
งั้นรีบไปกันเถอะนานมากแล้ว
มาแล้วพวกเราคราวนี้เราจะได้ออกไปสู่โลกมนุษย์สักทีหนึ่ง ดีนะไม่หล่น
พี่ฝนจะไปโลกมนุษย์เหรอ
ถูกต้องแหละมาฮึบฉึบจะว่าไปที่นี่นี่มาเล่นกันสนุกเหมือนกันนะเนี่ย
กระโดดตามพี่เอกมาได้เลย
ฮึบฉึบ ออบบี้อันนี้น่ากลัวจะมัด ฮึบผ่านแล้ว
แล้วอันนี้จะเหยียบได้เหรอสีแดงเรืองแสงเนี่ย
เอาแล้วเหยียบได้หรือเปล่า
เหยียบได้อยู่นะ
เอาเหยียบได้งั้นเดี๋ยวก็ตามไปพร้อมกันนี่ฮึบฉึบ วันนี้พี่เอกเก่งจะมาเลยผ่านก่อนพี่ฝนได้ไงอ่ะ เอาหล่น
พี่ฝนมาเร็วๆเข้า
นี่ไงกำลังตามไป ว้าวผ่านจนได้
เราเจอประตูที่แบ่งครึ่งแล้วนะพี่ฝนนะ
ประตูแบ่งครึ่งหมายความว่าไงน่ะ
น่าจะไปโลกมนุษย์ได้แล้วแหละ
ไปโลกมนุษย์งั้นเหรอ
ถูกต้อง
งั้นเราก็ไปกันเลยดีกว่าเฮ้อ อะเดี๋ยวก่อน ที่นี่คือที่ไหนกันแน่เนี่ย
เหมือนจะเป็นโลกที่แบ่งระหว่างครึ่ง demon กับครึ่ง angel น่ะ
งั้นสงสัยข้างหน้านี่คงต้องไปต่อแต่แบบว่าวันนี้ขอพวกเราพักก่อนก็แล้วกันคราวหน้าเราค่อยมากระโดดกันใหม่ดีกว่านะ
สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ชื่นชอบคลิปนี้ของพวกเราสองคนแล้วก็
อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งกรุ้งกริ้งกรุ้งกริ้งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะจ๊ะ
วันนี้พวกเราสองคนต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ
รักทุกคนนะจ๊ะ บุยบุย
บุยบุย